ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาจะนำพระธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว มาเผยแผ่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนที่อาตมาภาจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าโทษของภิกษุที่เข้าบ้านใน เวลาวิกาล5 ประการด้วยกัน การ เข้าบ้านใน เวลาวิกาลหรือว่าในยามค่ำคืน ไม่ว่าจะเป็นบ้านของ ญาติบ้านของพ่อแม่หรือว่าบ้านของคนรู้จักบ้านของคนอื่น ภาพที่ออกมา ที่พระภิกษุเข้าไปในบ้านใน เวลาค่ำคืนอย่างนั้น ก็จะเป็นที่ ถูก ครหานินทา ได้ทั่วๆไป ใครเขาเห็นก็ว่าไม่เหมาะสม หรือว่าเข้าไปเพื่อ อะไร ในทางพระพุทธศาสนาท่านก็ พูดถึงโทษของภิกษุที่เข้าบ้านใน เวลาค่ำคืนไว้5 ประการด้วยกัน ในประการแรกก็คือ มาตุคามัสสะ อภินหะ ทัสนัง เมื่อเข้าบ้านในเวลาค่ำคืนแล้วเนี่ยท่านก็บอกว่า มักจะเห็น มาตุคามหรือว่าผู้หญิงอยู่เนืองๆในการเห็นอยู่เนืองๆ ก็จะทำให้ใจ มีกิเลสฟุ้งขึ้น มีราคะ ฟุ้งขึ้น และยิ่งอยู่กันแบบ2 ต่อ 2ก็ยิ่ง เป็นเรื่องของ ความผิดความเสียหายตามมา ในเรื่องของพระวินัย โทษของภิกษุที่เข้าบ้านใน เวลากลางคืนใน ประการที่สองก็คือ ทัศเนสติ สังสักโค เมื่อ เข้าบ้านของ มาตุคามเนืองๆแล้วก็มีการเห็น แล้วก็เมื่อเห็นแล้วก็มักจะเกี่ยวข้อง ก็คือ มีการพูดคุย กันนั่นเอง ในประการที่3ก็คือ สัง สักเคสติ วิสาโส เมื่อมีความเกี่ยวข้องแล้วก็มีความคุ้นเคย ก็คือทำไปทำมาก็ ความศรัทธาก็หมดไป ทำไปทำมาก็เหมือนว่า เล่นหัวกันได้หยอกล้อกันได้พูดเสมอกันได้ ก็คือ เขาไม่ศรัทธาแล้วนั่นเองหรือว่าเขาไม่เห็นว่าเป็นนักบวชหรือว่าเป็นภิกษุแล้วนั่นเอง เขาก็ สามารถที่จะย่ำยีได้ โดยการแสดงโดยอาการต่างๆคือไม่เคารพนับถือนั่นเอง ในประการที่4ก็คือวิสาเส สติ โอตาโล เมื่อ มีความคุ้นเคยแล้วก็ได้ช่อง ในที่นี้ก็เหมือนว่า ยิ่งอยู่กัน2ต่อ2ก็ มีช่องที่จะ ทำให้ ผิดวินัย ในเรื่องของปาราชิกสังฆาทิเสสตามมา ใน ประการที่5ก็คือ โอตินะ จิตตัส เสตัง เมื่อภิกษุมีจิตจดจ่อ ก็มีข้อที่ จะหวังได้ ก็คือ จิตจดจ่อในเรื่องของราคะในเรื่องของกิเลส ที่สุดแล้วก็หากห้ามใจไม่ได้ ล่วงเกินล่วงเลยไป เป็นเรื่องของคนคู่ไป ความผิดความเสียหายก็เกิดขึ้น แล้วก็ สิ่งที่ตามมาก็คืออานาภิ ละโตวา พรหมจริยัง ที่สุดแล้วก็มีความเบื่อหน่ายในพรหมจรรย์ เบื่อหน่ายในความเป็นนักบวชเบื่อหน่ายในความเป็นภิกษุนั่นเอง สิ่งที่ตามมาก็คือ สังกิริถัง อาปัตติง อาปัจจติ ที่สุดแล้วก็ต้องอาบัติเครื่องเศร้าหมอง ก็คือ ปาราชิกนั่นเอง และในประการต่อมาก็คือ สิกขังวาปัจจขายะ หีนายา วติ สุติ ที่สุดแล้วก็ บอกเลิกสิกขา ก็คือ ต้อง สึกนั่นเอง นี่เป็นโทษของภิกษุที่เข้าบ้านในเวลาวิกาล ข่าวที่เกิดขึ้นกับพระภิกษุในเรื่องไม่ดีไม่งามที่ เราได้เห็นก็เป็นในเรื่องเหล่านี้แหละ ไปเข้าบ้านในเวลาวิกาลหลบเข้าไปบ้านในเวลาวิกาลหลบเข้าไปอยู่2 ต่อ 2ในเวลาค่ำคืน ที่สุดแล้ว ก็ทำความผิดทำความเสียหาย ทำให้ศาสนามัวหมอง ทำให้ พ่อแม่วงตระกูลเสียหน้าเสียตา ชาวบ้านชาวเมืองเขาก็ไม่เคารพนับถือ ยิ่ง อยู่นานๆแล้วสึกมาชาวบ้านชาวเมืองเขาก็ไม่นับถือไม่ศรัทธา ที่สุดแล้วก็เหมือน ก็ชีวิตตกต่ำมาแล้ว ตกในทุกขติตกในนรกตั้งแต่ ชาติปัจจุบันก็คือไม่มีความสุข มีแต่ความทุกข์ และภพชาติต่อไปก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของกรรมที่ ตนเองได้กระทำนี่เป็นหลักธรรมในทางพุทธศาสนาก็คือโทษของภิกษุที่เข้าบ้านในเวลากลางคืน อาตมาภาพก็นำมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้เป็นเครื่องพินิจพิจารณา เจริญพร